นี่คือบีมและก็บอสนะคะ เป็นเจ้าของน้องโตโร่ แล้วก็
ใช่
เคยเจอ เอาถ่าย แม่โมมันไม่นิ่งเลยมันแทะแขนเป็นอย่างเดียวเลยอะ
แม่มันเหนื่อยแล้ว เหนื่อยทั้งคนแล้ว
ถ้าทำให้ดู
แม่ถ่ายกับช้อยนี่มา
อ่ะทำให้ดู
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เต็นเต็น Channel นะคะพาน้องโมโม่มาป่วนที่บ้านของเพื่อนเต็นเองนะซึ่งจะบอกเลยว่าวันนี้เรามี challenge สนุกสนุกมาให้เพื่อนๆทำอีกแล้วแต่ว่าเหมือนเดิมคง concept คือเพื่อนๆไม่รู้ว่าเราจะให้ทำอะไรนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทักทายกระด้งกันก่อนดีกว่า กระด้งเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะกระด้งอีกแล้วนะ
<laughs> ไหนกระด้งมาพร้อมกับตัวไหนคะ วาย
คือจริงๆแล้วอะกระด้งมากับชอยแต่ว่า
วาย ชอยมาอยู่แล้วนี่ใครนี่ใคร
อันนี้คือโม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 ่กับโตโร่
เราเคยพาโมโม่มาเที่ยวแล้วแล้วก็
ใช่
เคยเจอ <laughs> เคยเจอกับกองทัพโกลเด้นที่นี่นะซึ่งเป็นของเพื่อนของคุณแม่พี่ดงนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือน้าปุ้มนะคะน้าปุ้มอยู่ฝั่งนี้ค่ะน้าปุ้มอยู่นี่น้าปุ้มเป็นเจ้าของโตโร่นะคะซึ่งน้าปุ้มก็ยังไม่รู้ว่าวันนี้จะให้ทำอะไรเหมือนกันเนี่ยเนี่ยคือน้องเล่นกันแบบไม่สนใจเราเลยอะเออ คือโตโร่ดมหญ้าแล้วตอนเนี้ย เอาถ่าย <laughs> จริงๆมีผู้เข้าแข่งขันอีกคนหนึ่งนะก็คือพี่ชอยซึ่งเป็นโกล่เด้นผู้เรียบร้อยของพี่กระด้งนะคะ
ใช เรียบร้อยสุดๆคือแบบ
ขี้โมสุด
คือน่ารักให้ทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
โมโม่ก็เรียบร้อยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูโม
โมกันซีนค่ะ คือโมกันไม่ให้ออกมา
โมไม่ให้ชอยมา นี่นะคะพี่ชอย
อ๋อ
โกลเด้นผู้เรียบร้อยสมสมเป็นโกลเด้นนะจริงๆแล้วโกลเด้นต้องเป็นแบบนี้ใช่ป่ะทุกคนโอเค challenge นี้นะคะที่เราคิดมาอย่างดีก็คือมันเป็น challenge ที่เราไม่เคยบอกดงไม่เคยบอกบอสกับบีมด้วย
แนะนำก่อนว่า
อ๋อ นี่คือบีมและก็บอสนะคะเป็นเจ้าของน้องโตโร่ ไหนโตโร่น่ารักไหม
ใช้ได้อยู่ครับ
ใช้ได้วะ
ดื้อซน
ก็พอกับโมโม่แหละ ก็คือมีชอยน่ารักคนเดียว
คือ ไม่คือจริงๆ จริงๆโมโม่กับโตโร่ปกติเว้ย
อ๋อเหรอ
ใช่เราเป็นคนหมู่มากนะ คือช้อยช้อยแปลก challenge วันนี้นะเราจะให้เด็กๆสามตัวทำแบบนี้โตโร่โมโม่แล้วก็ชอยจะเป็นผู้เข้าแข่งขันเราเป็นคนจูงส่วนแม่เปิ้ลแม่นุ้ยกับน้าปุ้มต้องเป็นคนถ่ายรูปให้อันนี้เป็นกิจกรรมครอบครัวที่เราคิดมาแล้วว่าทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมกันนะโอเค
อืม อืม ตายแล้ว
แต่ว่าตากล้องเราบอกว่าให้เวลาจนกว่าแสงจะหมดอืมเราต้องให้แม่เราดูก่อนว่าเราอยากได้ยังไง
ใกล้แล้ว เดี๋ยวบุ้งบุ้งเตรียมตัดต่อเลย
Three, two, one, go!
นั่งก่อนนั่งก่อนโอเค
ชนะแล้ว
นั่งดีๆนั่งลงเออว่ะ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนแม่โมมันไม่นิ่งเลยมันแทะแขนเต็นอย่างเดียวเลยอะมานั่งก่อนโมมานี่ โมมาอ่ะไป เต้นรู้แล้วเดี๋ยวให้มันนอนแล้วเนี่ยเต้นก็นอนแล้วแม่ก็ยืนถ่ายไงได้เหมือนกัน
ขอมือขอมือ เอาหัวมาหัวมา หัวได้ไหมขอหัวหน่อย ขอหัวขอ ขอขอหัวหน่อยเร็ว เดี๋ยวอ่านี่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 หน่อยนี่หน่อยนี่นั่งนั่งนั่ง นั่งแล้วนั่งแล้วซิรีซิรีเร็วโตโร่มาโตโร่มาอีกทีเดียวอีกที มันเหนื่อยแล้ว เหนื่อยทั้งคนละ อ่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอเค <laughs> ผ่านไหมครับผ่านไหม โอเค
มาแล้วเห็นไหมใช้น่ารักไหม
เนี่ยเขาขิงถึงขั้นแบบช้อยขอมือ ช้อยมือ
ถ้าทำให้ดู
แม่ถ่ายกับช้อยนี่มา เฮ้ยเขาได้กันหมดแล้วอ่ะ ไม่ได้ค่ะ เอามา มามาแล้ว
Buddy, you're a boy, make a big
ยังไง ยังไง เออไม่เป็นไรโมโม่ถ้าเราจะแพ้เราก็ต้องแพ้แบบหล่อๆ
เอาว่าเอาทั้งของคุณแม่แล้วก็ของด้งด้วยนี่อันนี้ของคุณแม่ก็ได้ด้วยนะคะอันนี้เป็นแบบหลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว คุณแม่ก็ทำด้วยนี่คือผู้ที่ชนะ
เดี๋ยวนะขอดูของขอดูของบอสของบีม ยะ
เป็นลูกครึ่งเลย
ใช่แล้ว
ทรงผมได้อยู่นะ
อ่า ขอบคุณมากเลย
เรียกว่าแบบตัดสินกันไปเลย
ไม่แล้วเดี๋ยวนะคือของเราคืออะไรอ่ะเนี่ย เนี่ยทุกคน นี่คืออะไรนี่คืออะไร โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ challenge เมื่อกี้เราได้ผู้ชนะแล้วนะคะคือโมโม่นั่นเองนะคะ อ๋อไม่ใช่เหรอคะ โอเคค่ะผู้ชนะก็คือโตโร่นั่นเองนะคะอ๋อไม่ใช่ค่ะ ล้อเล่นค่ะโตผู้ชนะคือพี่ชอยนะคะโอ้โหเดินเข้ากล้องเลยแต่จริงๆแล้วคือพี่ชอยทำเหมือนมันง่ายมากเลยนะในขณะที่โมโม่นี่ โอเคเราไม่พูดดีกว่าโอเคสอบถามความรู้สึกแม่นุ้ยนิดนึงค่ะยากไหมคะเมื่อกี้นี้ยากมากเลยใช่ไหมคะคุณแม่
คือมันยากยากนิดนึงอะค่ะเพราะว่าจริงๆ เคล็ดลับมันมีนิดเดียว
ค่ะ
ช้อยก็เป็นผู้หญิง น่ารัก
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
คือทุกตัวทำได้ยกเว้นโมโม่อ่ะ ยากไหมคะเมื่อกี้นี้
ก็ก็ถือว่ายากนะครับเพราะว่าปกติบางทีเวลาเราฝึกเขาเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้ให้เขาขึ้นตัวเรามากอะไรเงี้ยพอท่านี้มันให้ขึ้นตัวก็
กินไม่ได้ลูก
ต้องใช้เวลานิดนึง
อ๋อ ก็สำหรับโมโม่นะคะเดี๋ยวก็จะ พาพามาให้แม่หนุ่ยฝึกนะคะ
ดีอย่างยิ่ง
ก็วันนี้นะคะ
โอเค
จบแล้วสำหรับ challenge สนุกๆกับสามเด่นนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่นุ้ยขอบคุณนะปุ้มขอบคุณบอสบีมแล้วก็คุณพ่อมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่ดงด้วยที่ให้ยืมสถานที่แล้วก็พาน้องๆมาเล่นด้วยกันนะคะ จริงๆแล้วถ้าใครที่แบบว่าเลี้ยงน้องๆหมานะเอาลองเอา challenge นี้ไปทำก็สนุกดีนะ
อ่า
ก็เดี๋ยวให้พี่ดงก็มาอยู่บ่อยแล้วเดี๋ยวให้พี่ดงฝาก channel เต็นดีกว่า
ฝากเต้นเต้น Channel นะคะ ฝากกดไลค์
ให้ครบนะครบนะ
Subscribe ทุกช่องทางนะคะ ไอ จี YouTube Facebook นะคะ ครบทุกช่องทางเลยนะคะ
พี่ดง sub หรือยังคะ
ยังเลย หลอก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 
โอเคค่ะ งั้นวันนี้ไปแล้วขอบคุณนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ก็เหนื่อยแล้ว